อาหารทำร้ายสมองยิ่งกินบ่อยๆทำให้สมองเสื่อมเร็ว สวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนครับผมนายโจหน้าไฟหายได้ด้วยอาหารสุขภาพครับวันนี้ครับก็มีความรู้สาระดีๆครับมาแบ่งปันกับเพื่อนๆอีกแล้วครับผมยิ่งกินอาหารดีมีประโยชน์ก็จะทำให้สุขภาพดีร่างกายแข็งแรง แต่ถ้าเกิดเรากินอาหารที่ไม่ดีไม่มีประโยชน์ มันก็จะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของเราอีกด้วยครับ ยิ่งเรากินบ่อยๆ มันก็จะสะสมทำให้ก่อเกิดโรคต่างๆ รวมถึงนะครับ สมองอักเสบ หรือว่าความจำเสื่อม หรือว่าความสามารถในร่างกายของเราต่างๆ ลดน้อยลงครับผมดังนั้นนะครับ วันนี้จะมาบอกอาหารนะครับที่ ไม่ควรที่จะทานแล้วก็อย่ากินบ่อยๆครับ มันจะทำให้เกิด อาการสมองเสื่อมได้ แบบง่ายๆครับ ก่อนที่จะไปฟังเลยว่ามีอาหารอะไรบ้างที่เราไม่ควรที่จะทานครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ครับ เพราะว่าความรู้สาระดีๆครับ จะมีมาแบ่งปันกับเพื่อนๆในทุกๆครั้งครับ ตามผมมาเลยว่ามีอาหารอะไรบ้างที่เรา ไม่ควรกินกันนะครับผม หนึ่ง คาร์โบไฮเดรตขัดสี คาร์โบไฮเดรตที่ผ่านการขัดสีนะครับ เช่นขนมปังขาว ข้าวขาว น้ำตาลทรายขาวครับ เป็นอาหารที่มีดัชนีน้ำตาลที่สูงมากครับ อาจส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดครับ และอินซูลินครับ พุ่งสูงขึ้นได้ครับ อีกทั้งครับ อาหารที่มีดัชนีน้ำตาลสูงยังส่งผลในการทำงานของสมองของเราครับ ซึ่งครับอาจทำให้ความจำเสื่อมได้ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ครับ ก็เลยควรแนะนำครับให้เลี่ยง หรือว่าลด อาหาร เหล่านี้ลงครับ เพราะว่ามันมีผลต่อการ โรคอัลไซเมอร์และภาวะสมองของเราอีกด้วยครับ ผมให้พยายามหลีกหรือว่าทานให้มันน้อยลงครับ หันมาทานข้าวกล้องข้าวสองมือจะดีที่สุดครับ หรือว่าเป็นขนมปังโฮลวีตก็ได้ครับเพื่อนๆ สอง ปลาที่มีสารปรอทสูงครับ ปลาที่มีสารปรอทสูงครับ เช่นปลาทูน่า ปลาฉลาม ปลาอินทรี ปลากระทงดาบครับ หากร่างกายครับได้รับสารปรอทครับ สารเหล่านี้ครับจะกระจายไปทั่วร่างกายครับ มันจะไปสะสมที่ตับไตและสมองครับ อาจจะส่งผลให้เกิดการหยุดชะงักของระบบประสาทส่วนกลางและสารสื่อประสาทและกระตุ้นสารพิษต่อระบบประสาทของเราส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อสมองได้ในที่สุดครับ ควรเลือก ทานปลาอย่างอื่นดีกว่าครับเพื่อนๆทุกคน สาม อาหารแปรรูปครับ อาหารแปรรูปครับเป็นอาหารที่มีเกลือน้ำตาลและไขมันที่สูงครับอาหารเหล่านี้ครับเช่นมันฝรั่งทอด ขนมหวานบะหมี่กึ่งสำเร็จ ซอสต่างๆครับรวมถึง เนื้อแปรรูปต่างๆไส้กรอกเบคอนแฮมครับจนไปถึงเนื้อแดงครับเรียกว่าเป็นอาหารที่มีแคลอรี่ที่สูงครับและสารอาหารที่น้อยมากๆครับถือว่าเป็นอาหารประเภทหนึ่งที่ทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นได้อีกรวมทั้งยังส่งผลเสียต่อสุขภาพ และสมองของเราครับ ทำให้นะครับอาจเกิดเสี่ยงต่อโรคอัลไซเมอร์หรือความจำเสื่อมไปได้ครับถ้าเรากินในปริมาณที่เยอะและติดต่อกันเป็นเวลานานครับเพื่อนๆในอาหารทอดครับ อาหารทอดครับเป็นอาหารที่มีไขมันสูงอาจส่งผลนะครับให้ความจำลดลงและทำให้เกิดอาการอักเสบซึ่งสามารถทำลายหลอดเลือดที่ส่งเลือดไปเลี้ยงสมองได้ครับรวม ถึงนะครับยังมีแนวโน้มที่จะพัฒนาภาวะซึมเศร้าได้อีกด้วยครับเรียกว่า อาหารทอดถือเป็นอาหารที่ส่งผลต่อร่างกายของเราต่อการเรียนรู้และความจำและก็ระบบการทำงานของสมองของเราครับก็อยากให้เพื่อนลดการทานของทอดครับจะดีต่อสมองและสุขภาพของเราครับเพื่อนๆ ห้า เครื่องดื่มที่มีน้ำตาลครับที่ทุกๆคนชอบ เครื่องดื่มที่มีน้ำตาลครับโดยเฉพาะฟรุตโตสเช่นน้ำอัดลมโซดาน้ำผลไม้รวมถึงเครื่องดื่มชูกำลังต่างๆครับหากดื่มในปริมาณมากๆและติดต่อกันเป็นเวลานานจะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงของโรคอ้วนโรคเบาหวาน โรคหัวใจความดันโลหิตสูงรวมถึงไขมันในเลือดสูงครับ รวมถึงยังส่งผลต่อสมองของเราเพิ่มความเสี่ยงภาวะสมองเสื่อมรวมไปถึงโรคอัลไซเมอร์อีกด้วยนะครับเพื่อนๆก็หันมาทานน้ำเปล่าหรือว่าน้ำผักผลไม้ที่เราปั่นเองกันดีกว่าครับเพื่อนๆ หก เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ การดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมากๆครับจะส่งผลให้การทำงานของสมองลดลงและคนนะครับที่ชอบดื่มมากก็อาจจะทำให้เป็นโรคพิษสุราเรื้อรังได้ครับเพราะว่า มันจะขาดวิตามิน บี หนึ่ง ซึ่งอาจนำไปสู่ความผิดปกติของสมองและก็สูญเสียความทรงจำพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงอาจมีปัญหาในด้านการนอนหลับสายตาผิดปกติ อีกด้วยนะครับผมจึงนะครับอยากจะให้เพื่อนลดการทานแอลกอฮอล์หรือว่าเลิกทานแอลกอฮอล์ก็จะดีต่อสุขภาพของเรานะครับเพื่อนๆอันนี้ครับก็คืออาหารที่จะทำให้เราเกิดโรคสมองเสื่อมได้แบบง่ายๆครับเพื่อนๆทุกคนเพื่อนๆคงคิดว่าทานแค่นี้คงจะไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับถ้าเกิดเราทานเป็นเวลานานติดต่อกันหลายๆปีครับเมื่อเราอายุขึ้นหรือว่าร่างกายของเราเริ่ม เสื่อมสภาพหรือว่าภูมิต้านทานน้อยลง ก็อาจจะเกิดทำให้สมองเสื่อมได้เหมือนกันครับ ดังนั้นครับเราจึงจำเป็นต้องดูแลสุขภาพของเราตั้งแต่ตอนนี้ครับ จะทำให้นะครับร่างกายหรือสุขภาพดีรวมถึงสมองของเราดีไปอีกด้วยครับเพื่อนๆครับ อันนี้ครับก็คือความรู้สาระดีๆครับที่มาแบ่งปันกับเพื่อนๆในวันนี้ครับ และพบกันในครั้งต่อไปก็จะมาแบ่งปันความรู้สาระดีๆกันอีกครับเพื่อนๆทุกคน